ใจนะครับ หรือขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง krunan Channel นะครับ แล้วเจอกันโอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็มาพบกันอีกนะครับ ในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด ของการเรียนนะครับ อย่าบอกว่ามาดูเฉลยนะครับ มาเรียนร่วมด้วยกันนะครับ กับการทำแบบฝึกหัดนะครับ ของหนังสือ Say Hello Five หน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นตำราเรียนวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .ห้า นะครับนะ โอเคครับ มาเรียนรู้กันเลยนะครับ หน้าที่ สี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เขาบอกว่าให้ match match ก็คือหาคำที่เข้ากันได้นะครับนะคำที่เข้ากันได้ หรือจับคู่นะครับนะ the picture ก็คือรูปภาพนะครับ เติม s รูปภาพหลาย ๆ รูปเหล่านี้กับความหมายของประโยคนะครับ sentences นะครับ ความหมายที่เขาให้มาก็คือนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ the flower begin to grow นะครับ the flower ก็คือดอกไม้หลาย ๆ ดอกนะครับ หลาย ๆ ต้น begin แปลเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเริ่มต้น to แปลว่าเพื่อที่จะนะครับ grow แปลว่าเจริญเติบโต ก็เลยแปลว่าดอกไม้เริ่มเจริญเติบโตนะครับนะ แต่ไม่ได้ตรงกับภาพนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนเอาคำนี้นะครับ ไปเขียนนะครับให้ตรงกับรูปภาพนะอาจจะต้องไปเขียนในสมุดนะครับ ไม่ไม่ได้เขียนลงในหนังสือเล่มนี้ เพราะหนังสือเล่มนี้ไม่ไม่มีที่เขียนแล้วนะครับนะ หรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คุณครูในชั้นเรียนจะให้นักเรียนทำแต่ความหมายก็คือให้เอาคำว่าดอกไม้เจริญเติบโตเนี่ยไปเขียนให้ตรงกับภาพนะครับนะ นักเรียนคิดว่าภาพไหนอ่าตามที่คุณครูเลื่อนให้ดู เพราะฉะนั้นความหมายข้ออื่นก็เหมือนกันนะครับ ไปเขียนให้ตรงกับภาพ ความหมายข้อที่สอง it rains hard นะครับมันนะครับคุณครูแปลให้ตามคำศัพท์เลยนะครับ มันฝนตกหนักนะครับ it แปลว่ามันนะครับ มันฝนตกหนักแปลอย่างนี้เลย แต่ว่าถ้าแปลจริงๆให้สวยงามกว่านี้ก็แปลว่าฝนตกหนักเฉยๆได้นะครับ ไม่ต้องใส่มันเข้าไปนะครับ เหมือนกับว่าอาอากาศร้อนนะครับ เดี๋ยวคุณครูเพิ่มเติมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับลูก อากาศร้อนเนี่ยนะครับนะอากาศร้อน คนไทยเรามักจะพูดว่าฉันร้อนนะครับนะ มักจะพูดว่าฉันร้อนนะครับ วันนี้ฉันร้อนเหลือเกินนะครับ แต่ภาษาอังกฤษนะครับ เขาให้นิยมใช้ว่า it is นะครับ it is hot it is very hot today นะครับ it is very hot today วันนี้อากาศร้อนเหลือเกินนะครับ ฝรั่งจะใช้อย่างนี้นะครับ คือใช้ it is ใช้ it ขึ้นมานะครับนะ แปลว่าวันนี้มันร้อนเหลือเกินนะครับ นี่คุณครูสอนเพิ่มเติมให้นะครับ วันนี้มันร้อนเหลือเกิน นะครับ วันนี้มันร้อนเหลือเกินนะครับ It is very hot today ไม่นิยมพูดว่า I am very hot today นะครับ อย่าใช้อย่างนั้นเลยนะครับนะ เพราะคนไทยนี่บอกว่าวันนี้ฉันร้อนเหลือเกิน ก็จะพูดว่า I am very hot today นะครับ I am very hot today นะครับ ฉันร้อนเหลือเกิน วันนี้ อันนี้ที่คุณครูยกตัวอย่างขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เพื่อต้องการเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมหรือว่านักเรียนเห็นว่านะครับ อากาศร้อนเนี่ยเขาจะนิยมใช้นะครับ ฝรั่งจะใช้ว่า it is นะครับ เหมือนกับประโยคนี้นะครับ It is very hot today นะครับ วันนี้มันร้อนเหลือเกินนะครับ เวลาพูดนะครับ คนไทยอาจจะพูดว่าฉันร้อนเหลือเกินวันนี้นะครับ แต่ห้ามพูดประโยคนี้เด็ดขาดนะครับ I am very hot today ไม่ถูกตามหลักภาษาอังกฤษทั้งสิ้นนะครับ นอกจากไม่ถูกแล้วนะครับ ลูกๆนะนี่ลูกๆเรียนอยู่ชั้นป .ห้า เองคุณครูไม่อยากเฉลยนะครับ แต่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เรียนที่เก่งภาษาอังกฤษก็จะรู้นะครับ I am very hot today เนี่ยนอกจากจะแปลว่าฉันร้อนเหลือเกินวันนี้แล้วมันแปลแล้วไม่สุภาพนะครับ คุณครูไม่แปลให้ก็แล้วกันนะครับนะ ให้ลูกๆตั้งเป็นอะไรดีนะ เป็นปริศนาเด็กๆอยากรู้อีกนะครับนะไม่แปลให้ก็แล้วกันนะครับนะนะแต่ว่าห้ามพูดเอาเป็นว่าห้ามพูดว่าฉันร้อนเหลือเกินวันนี้ห้ามพูดว่า I am very hot today นะครับฝรั่งก็ไม่ใช้ให้ใช้ว่า it is very hot today นะครับโอเคนั่นคือสอนเพิ่มเติมเข้าไป ทีนี้มาดูภาพกันต่อนะครับ โปรแกรมนี้นะครับจะยากตรงที่เลื่อนไปซ้ายไปขวานะครับนะอ่ะโอเค ทีนี้มาเฉลยตรงนี้นะครับนะ it is sunny ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ใช้คำว่า it is ขึ้นหน้า sun แปลว่าพระอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์นี่ร้อนอยู่แล้วใส่นี่เข้าไปนะครับ ก็คือแดดออกจ้านะครับนะก็คือร้อนจ้านั่นเองร้อนมากนะครับ ก็แล้วแต่จะแปล it is sunny นะครับ The weather นะครับ weather แปลว่าสภาพอากาศนะครับ is very cold นะครับ cold เป็นคำ adjective นะครับ ใช้คู่กับ verb to be verb to be ที่มาใช้คู่นะครับเขาเรียกว่า linking verb นะครับ ไม่ต้องแปลนะครับ สภาพอากาศนี่หนาวมากๆนะครับ หนาวมากๆที่ไหนครับ ในสหรัฐอเมริกานะครับ It is windy wind แปลว่าลมนะครับ ใส่ y เข้าไป wind windy ก็คือลมแรงนะครับนะ มันลมแรงเหลือเกิน and leaves leaves นะครับ เป็นพหูพจน์นะครับ เอกพจน์ก็คือ L E A F นะครับ L E A F หลักการเปลี่ยนเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์ของภาษาอังกฤษนั่นก็คือนะครับ ตัด F เป็น V นะครับ แล้วก็เติม es ก็กลายเป็น leaves นะครับ ก็คือใบไม้หลายใบ มันลมแรงเหลือเกินนะครับ ใบไม้หลาย ๆ ใบก็กลายเป็นสีส้มนะครับ becomes แปลว่ากลายเป็นนะครับ orange ก็คือสีส้มนะ อย่าแปลว่าส้มนะครับ ไม่ใช่ว่าใบไม้กลายเป็นผลส้มขึ้นมาไม่ใช่นะครับ <laughs> ต้องกลายเป็นสีส้มนะลูกนะเออตรงนี้คุณครูเพิ่งนึกได้นะ แปลให้ดีนะลูกนะ ไม่ใช่ว่าเออมันหนาวเหลือเกินจนกระทั่งใบไม้กลายเป็นผลส้มไม่ได้นะครับ โอเคนะ ใส่มุกนิดหน่อย พวกเรานะครับมีความสนุกนะครับ have fun fun แปลว่าความสนุกสนานนะครับ มีความสนุก when แปลว่าเมื่อเฉยๆนะครับ เมื่อพวกเราว่ายน้ำในทะเลนะครับ ก็เอาคำเหล่านี้นะลูกนะไปวางให้ตรงกับรูปภาพนะครับนะ ให้ตรงกับรูปภาพคุณครูแปลให้หมดแล้ว ทีนี้ write sentences มาเขียนให้เป็นประโยค เพราะฉะนั้นต้องทำให้ตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับ อ่า อาจจะเล็กแต่พอจะมองเห็นนะครับ เขียนให้เป็นประโยคก็คือตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ ในฤดูหนาวก็คือดูตามภาพนะครับนะ ภาพนี้คือเป็นภาพฤดูหนาวนะครับ ภาพที่หนึ่งเนี่ย แล้วเราก็เอาคำศัพท์นะครับ ภาพฤดูหนาวก็คำศัพท์ในที่นี้ก็คือนี่นะครับ The, the weather is very cold in the United States ก็คือสภาพอากาศหนาวมากในประเทศสหรัฐอเมริกา วางไว้ตรงกับภาพนี้นะครับ แล้วก็เขียนบรรยายก็คือ in winter นะครับ เติมเข้ามาก็คือในฤดูหนาวนั้น แล้วก็ลอกประโยคนี้เข้ามาเลยนะครับ The weather is very cold in the United States ในฤดูหนาวนั้นสภาพอากาศหนาวมากนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกา เอาประโยคนี้เข้ามาเลย ข้อที่ สอง ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ใส่ฤดูเข้าไปก่อนนะครับ ก็คือ in fall in fall นะครับ หรืออีกคำหนึ่งก็คือ autumn นะครับ คือฤดูใบไม้ร่วงนะครับนะ อันนี้หรือนะ อย่าใส่ศัพท์ใดศัพท์หนึ่งนะครับ autumn นี่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดู หรือในฤดูใบไม้ร่วงนั้นนะครับ it is windy นะครับ and leaves become orange ก็ยกประโยคนี้ขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยประโยคนี้แล้วก็ไปใส่ให้ตรงกับภาพนะครับ ว่าภาพไหนที่เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับนะนักเรียนลองดูนะครับในภาพนี้ โอเคนะ ข้อที่ สาม ก็เหมือนกันนะครับ we have fun เนี่ย when we swim in the sea เรามีความสนุกสนานเมื่อไปว่ายน้ำในทะเลเนี่ยปกติแล้วว่ายน้ำเนี่ยว่ายในฤดูไหนครับ ดูตามภาพนะครับนะ ก็ต้อง in summer ก็ใส่เข้ามาเลยนะครับ ในฤดูร้อนนะครับ หรือนักเรียนจะเอาในฤดูร้อนไปวางไว้ด้านหลังก็ได้นะครับ We have fun when we swim in the sea นะครับ in summer เอา in summer ไปไว้ด้านหลังประโยคก็ได้นะครับนะ แต่คุณครูเลียนแบบตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเขาบอกว่า in winter เอาฤดูไว้ข้างหน้า คุณครูก็ ยกตัวอย่างอ่าคุณครูก็เขียนตามตัวอย่าง แต่ให้ใส่คอมมาด้วยนะลูกนะ ใส่คอมมาด้วยนะครับ อยู่ๆเอาฤดูขึ้นหน้าเนี่ยใส่คอมมาด้วย แต่ถ้าเอาฤดูไว้หลังเนี่ยไม่ต้องใส่คอมมานะครับ The weather the ตัว T ตัวใหญ่ The weather is very cold in the United States in winter ก็ in เปลี่ยนตัวใหญ่เป็นตัวเล็กไม่ต้องใส่คอมมานะครับ นักเรียนเข้าใจนะคุณครูพูดอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ดีกว่า ถ้านักเรียนจะเอา in summer ไว้อ่า in winter ไว้หลัง นักเรียนก็ต้องเขียนเป็น the นะครับ weather is นะครับ very cold in the U the United States เนี่ยความจริงเขาน่าจะเป็นตัวใหญ่นะครับ the นะครับนะ the ความจริงต้องเป็นตัวใหญ่ United States of อ่าไม่ต้องอเมริกานะ United States in winter นะครับนะครับ ลูกจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ The weather is very cold in the United States in winter นะครับ นี่นะครับนะ คือเขียนได้สองแบบนะครับนะ จะเอาแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ คือเขียนให้ดู เอาฤดูไปไว้ข้างหลังก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่ต้องเขียนเป็นตัวเล็กนะครับ แล้วก็ไม่มีคอมมาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่เหมือนกับเอาไว้ข้างหน้านะนี่คือครูบอก เทคนิคการเขียนในหลักภาษาอังกฤษให้นะครับ The United States เนี่ยความจริง The ตัวนี้ตัว T ต้องเป็นตัวใหญ่นะครับนะ ตามหลักที่ถูกต้องแล้วอ่ะพอมาข้อที่ สาม In summer นะครับ we have fun when we swim in the sea นะครับ ในฤดูร้อนพวกเราจะสนุกสนานในการไปเล่นน้ำทะเล In rainy season นะครับ ในฤดูอะไรครับ ในฤดูฝนนะครับ It rains hard ฝนตกหนักนะครับ In spring นะครับ ฤดูอะไรครับ ฤดูใบไม้ผลิ The flower begins to grow begin to grow ไม่มี s นะครับ ดอกไม้นะครับต่างๆ ก็เริ่มผลิเริ่มเจริญเติบโตนะครับ ในฤดูใบไม้ผลิ In summer ก็ในฤดูร้อนเช่นเคยนะครับ It is sunny จะมีแดดออกจ้านะครับ หน้านี้คุณครูก็เขียนให้หมดนะครับสำหรับส่วนที่ สองนี้นะครับนะ ก็แปลให้ด้วย โอเคนะครับ เรียนการเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ มาเรียนรู้นะครับนะ ลูกน้ำไม่ได้มาดูมาลอก <laughs> มาเรียนรู้การเฉลยแบบฝึกหัดกับครูอภินันท์นะครับ ก็ขอขอบใจนะครับ หรือขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง krunan Channel นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบสอง ครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,